มันห่อน แกงเลียงกุ้งสดครับผมปวดแขนแล้วครับ คุณแม่มาช่วยแล้ว สวัสดีครับนี่คือรายการ NuttTaste นัดชิมกันกับผม NuttDechapanya ครับวันนี้นะครับเราจะมาทำอาหารไทยๆนะครับที่ทานมาตั้งแต่เด็กเหมือนเดิมนะครับเป็นอาหารที่ผมชอบทานมากเลยนะฮะและคุณแม่ก็ชอบทานเหมือนกันนะฮะชื่อว่าแกงเลียงกุ้งสดครับผม นี่นะฮะ มีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับมีกุ้ง ผมเตรียมไว้สองเซตนะฮะกุ้งกุ้งเอาแบบ กุ้งแบบเอาไว้ตำนะครับกับกุ้งเอาไว้นะครับ ต้ม นะฮะมีเคย นะฮะพริกไทยเป็นเม็ดนะฮะแล้วก็มีหอมแดงและกระชายนะครับผม นะครับมาถึงส่วนของผักนะฮะจะเป็นมีข้าวโพด มีบวบมีฟักทอง แล้วก็มีเห็ดนะครับผม ประมาณนี้ครับผมเริ่มต้นด้วยการเปิดเตาให้ไฟ มันร้อนนะครับนี่ฮะเปิดไปแล้วนะครับ เอากุ้งเซตแรกมาลวก เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปตำ นะครับ ลวกก่อนเลยนะ กุ้งก็ได้สุกแล้วนะครับ สุกแล้วนะฮะเราก็เอาใส่ในอ่อง ในนี้ แล้วเราก็พักเอาไว้ตรงนี้พักตรงนี้ ดีกว่า อ่าผมต่อมานะครับเราก็จะมาตำ เริ่มจากเอาพริกไทยแบบเป็นเม็ดๆเนี่ยฮะ นะครับลงไปในครกนะจ๊ะแล้วก็เริ่มตำต้องตำให้ละเอียดนะ โอ้ย กระเด็นนะครับ บดก่อนนะครับ NuttTaste นะครับก็เป็นรายการอาหารที่ผมอยากจะพัฒนาฝีมือในการทำอาหารให้ดีขึ้นให้เก่งขึ้นคุณแม่แล้วก็คนรอบข้างเนี่ยจะได้ทานอาหารของผมได้ อย่างอร่อยแล้วก็เจริญอาหารนะครับ ก็ เก่งขึ้นดีวันดีคืนนะครับ เป็นสูตรที่คุณแม่คอยบอกผมเองครับ เป็นสไตล์บ้านๆนะครับ โอเค หลังจากตำ พริกไทยจนแหลกละเอียดแล้วก็ใส่ ยังไม่ได้คุณแม่บอกว่ายังไม่ได้นะ ต้องละเอียดกว่านี้
A few moments later.
ปวดแขนแล้วครับ คุณแม่มาช่วยแล้ว เอาละ โอเค ใส่กระชายนะครับผม ลงไปเลยและหอมแดง โขลกให้เข้ากัน ต้องละเอียดกว่านี้อีกนะครับ อ่าใส่กุ้งลงไปนะครับ ใส่กุ้งที่ลวกเอาไว้แล้ว ไป ก็เริ่มตำได้เลย นะครับ ตำไปเรื่อยๆจนแหลก จนเข้ากันแบบนี้ฮะ จากนั้นนะครับเราก็ใส่ กะปินะฮะ ไปเลย โขลกให้เข้ากันต่อนะจ๊ะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ
เปิดไฟ
เปิดไฟ ต้มน้ำให้เดือด ครับเริ่มจากการที่เราต้องเอา พริกแกงเนี่ยนะฮะ นะครับเริ่มต้นจากการทำแบบนี้ฮะก็ใส่ไปใน น้ำได้เลยนะครับ ใช้ เอาให้หมดเดี๋ยวต้องเอาน้ำล้างครกด้วย นะครับ ก็คนให้ทั่วเลยครับ ให้มันละลายไปกับน้ำได้เลยนะฮะ น้ำก็ใส่ประมาณนี้ครับกะเอานะครับผม ในหม้อขนาดนี้ก็ น้ำประมาณนี้ เอาน้ำ ล้างครก นะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับก็ให้ใส่ นะครับฟักทองก่อนนะครับเพราะว่าเขาสุกยากครับ ค่อยๆใส่นะครับพอระวัง น้ำร้อนกระเด็นใส่มือนะฮะ ตามด้วยข้าวโพดนะฮะ ข้าวโพดหวาน ว้าว สุดยอดครับ น่าทานมากเลยครับ หอมจริงๆเลย นะครับ ผมชอบทาน เปล่าๆเลยฮะ <laughs> ให้ทานกับข้าวนะครับ แต่ว่าผมชอบทานแบบ ทาน ทานเล่นเลยอะทานแบบให้อิ่มแบบในมื้อนี้เลย เพราะว่าก็น่าจะแคลอรี่น้อย แล้วก็ไม่อ้วนแน่ๆเลยนะครับ นะฮะ อืม มันห่อน ผักสดมากเลย รู้สึกถึงน้ำที่เข้มข้นนะครับ ที่มีการ ตำเนื้อกุ้งเข้ากับเครื่องเคียงลงไป นะฮะ มีความร้อนของพริกไทยด้วยฮะ ถ้าไม่สบายเนี่ย ทานแกงเลียงน่าจะช่วยให้ดีขึ้นได้นะครับ มีเนื้อกุ้งตำลงไปแล้วยังมีกุ้งสดๆอีกนะฮะ อร่อยมากครับ ลองทำทานดูนะครับ NuttTaste Good Taste ครับ